ค่ะไม่บัง
ไม่ตอนเต้ยรู้เปล่าว่าก่อนหน้าที่เขาวางเขาจะบอกเลยว่าเต้ยเต้ยเออจะเดินเต้ยไหม
บังทุกครั้ง เดี๋ยวบังเต้ย โอเคค่ะ
เขาวัดไว้แล้ว
ไม่บัง
เขาเป็นห่วงเต้ยเขาเป็นห่วงเต้ย
รักมากขอบคุณค่ะแต่ถ้าอยู่ตรงเนี้ยบัง
อ่า อ่ะไปไปค่ะฝน
อ่ะวันนี้
โอ้ยอวย
ยังไง
อันนี้พี่ฝนนะคะอันนั้นพี่หนุ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่ะวัน
ดู
ค่
นี้เป็น
รู้จักกัน
ะ
ตอนแรกโอ้โหลุ้นกันมานานนะคะ เป็นไงบ้างคะตื่นเต้นไหมคะ
กับโปรเจกต์นี้ พี่วิน
คุณเต้ยก่อนเลยค่ะ
ครับ
อือเหรอคะ
อ่าเอาให้พี่เต้ยก่อนด้วย
ถือว่าต้อนรับถือว่าเราต้อนรับกันกลับมา
เราต้อนรับโอเคค่ะก็ตื่นเต้นมากๆค่ะแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะตื่นเต้นมากเหมือนกันเพราะว่าตอนถ่ายก็ค่อนข้างแบบตั้งใจกันมากแบบมันก็เครียดด้วยตอนถ่ายเนาะเพราะว่าเรื่องมันค่อนข้างเข้มข้นมากๆค่ะก็
อืม อืม
ตื่นเต้นดีใจมากๆที่จะได้ดูวันนี้ค่ะ
อืมพี่วินล่ะครับ
ครับตื่นเต้นเหมือนกันครับผมว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่ยาวนานมากๆสำหรับผมเหมือนกันตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มถ่ายทั้ง process ของ workshop เอ่อ process การถ่ายแล้วก็ process post production ทุกอย่างทุกคนตั้งใจกันมากทั้งทีมนักแสดงและทีมงานเบื้องหลังทุกคนครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับ
แต่คุณดู คุณดูเป็นรุ่นพี่นะคะ เพราะว่าคุณอยู่ตั้งแต่
เออภาคแรกภาค
part หนึ่งใช่ไหมครับ
ซีซั่นหนึ่ง
ภาคหนึ่ง
ภาคหนึ่งครับผม
รุ่นพี่
ก็ผมว่าภาคนี้เป็นภาคที่เข้มข้นมากขึ้นมากๆครับแล้วก็ด้วยสถานการณ์ที่แตกต่างจากภาคแรกภาคแรกจะอยู่ในโรงเรียนใช่ไหมครับอันนี้จะอยู่ในวงการบันเทิงเพราะฉะนั้นมันจะมีความแบบเข้มข้นความมายาเข้ามาเกี่ยวข้อง
อ่า อ่ะน้ำตาล จริงๆภาคหนึ่งก็ได้เห็นแวบๆแล้ว
แอบแวบๆค่ะ
เออแอบมาแล้ว เออ
<laughs>
ค่ะวันนี้ก็
แต่ภาคนี้จะเข้มข้นขนาดไหนคะ
เดินทางมาถึงซีซั่นสองนะคะ ก็อย่างที่น้องวินกับพี่เต้ยบอกเลย สนุกแน่นอนค่ะ เข้มข้นมากๆ แล้วก็ในแต่ละตัวละครมีหลากหลายมิติให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ ก็ที่สำคัญนะคะน้ำตาลชอบมากได้ดู trailer ไปภาพสวยมากจริงๆ
อืม
อืม
production ดีมากค่ะ อยากให้ทุกคนรอติดตามค่ะ
อืมส่วนน้องใหม่ จริง
ค่ะ ก็อันนี้เป็นเรื่องแรกนะคะที่จริงถ่ายตั้งแต่เข้ามาในแกรมมี่ค่ะ ก็ตื่นเต้นมาก เพราะว่าไม่เคยมีอะไรแบบนี้ก็อยากดูมากค่ะ
ๆอืม ไม่เหมือนกันมีเรื่องแรกปะ
ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องแรกของมิ้นเหมือนกันค่ะมิ้นก็เพิ่งเข้ามาในค่ายเหมือนกัน
อ๋ออืม
แล้วก็ตื่นเต้นกับผลงานครั้งนี้มากๆ เพราะว่าพี่ๆทุกคนก็นักแสดงแล้วก็ทีมผู้กำกับก็ตั้งใจกันมากๆค่ะ
อืมใครพอจะบอกได้ไหมคะว่าแบบความเข้มข้นของภาคนี้มันเลเวลไหน
พี่วินเลยค่ะ
จริงๆพี่เต้ยน่าจะบอกได้ดีกว่า
เอาเดี๋ยวไปเสิร์ฟได้แต่ว่าพอดีว่าคุณ
อ่า
ครับ
อาจินเขานี่ไงคะ
ใช่ก็ก็อย่างที่ผมบอกเลยครับว่าภาคแรกเนี่ยคือเท่าที่ถ้าทุกคนได้ดูนะครับก็จะเห็นความเข้มข้นอยู่แล้วแต่ใครไม่ได้ดูก็กลับไปดูก็ดีนะครับแล้วก็มาดูภาคสองด้วยเพราะว่าภาคสองเนี่ยจะได้เห็นความต่างถึงเลเวลของความเข้มข้นนะครับอย่างที่ผมบอกว่าอยู่ในคนละวงการกัน
โอเค
อืม
อันนั้นอยู่ในโรงเรียนนี้อยู่ในวงการบันเทิงเพราะฉะนั้นมันจะมีความมายาความ
อืม
ซับซ้อนมากขึ้นครับ
ค่ะซับซ้อน
มันเออมันลี้ลับขนาดไหนคะ
มันซับซ้อนมากขึ้นเพราะว่ามันมีเรื่องของไสยศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะแล้วก็เป็นการประกวดด้วยประกวดเพื่อชิงชุดชื่อว่าบุหงา
อืม
บุหงา
หมื่น
หมื่นภมร
หมื่นภมร
ภมรใช่
ค่ะ
โอเค
ค่ะบางทีมันพูดผิด
อย่าออกเสียงจริง
งั้นลงรายละเอียด detail
ยายยายพูดผิดว่าบุมา
งั้นลงลงรายละเอียด detail ตัวละครกันนิดนึง
เมื่อวานยายก็พูดไลฟ์สด
เหรอ
อ่าได้
ใช่
พูด
ค่ะ
อ่ะ
ในรายการ
ผิดเหรอ
ตัวละครของของของพี่วินเป็นยังไงครับ
จี เอ็ม เอ็ม ที วี Live อะ
ของผมก็จะเรียกว่าเข้มข้นกว่าเดิมนะ
กันแบบ
อืม
ครับเพราะว่าอาจินเนี่ยอยู่ในพออยู่ในวงการที่แบบมายามากๆมันต้องมีความซับซ้อนมากขึ้นมีความโตมากขึ้นแล้วก็วางแผนซับซ้อนกว่าเดิมเยอะมากครับ
ได้ค่ะ
ค่ะของเต้ยก็จะค่อนข้างฉีกไปจากเดิมที่เคยเล่นค่ะก็จะเป็นเอ่อเป็นคนที่สู้มากๆแล้วก็คราวนี้มามีคนนี้เป็น mentor ค่ะ
เอ
อ๋อ
ใช่
อ เป็นเทอร์วินเป็นเท
ชอบชอบ
ใช่ค่ะ
อร์วิน
ชอบเขา
เมนเทอร์วิน
มีมีคุณอาจินเป็น
ชอบเขา mentor
mentor ส่งมาเพื่อมาแบบประกวดกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็สู้สุดใจค่ะประมาณนั้น
เออ อืมเราสู้ด้วยอะไรคะ
เอ่มสู้ด้วยความ
สวย
สามารถ
เออ
สวย
จบ
ไม่ใช่ความก็เป็นความสามารถอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ทดลองอะไรใหม่ๆเขาก็จะต้องมีการรำมีการอะไรอย่างนี้ค่ะก็
อ่า เออ
อืม
จะเป็น character ที่เอิ่มท้าทายมากๆด้วยเหมือนกันค่ะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ
อืม อ่ะน้องมินนะคะ
ค่ะก็ตัวละครของมิ้นคือไมเรนนะคะ ก็อย่างที่พี่เต้ยบอกไปว่าเราทุกคนเข้ามาแข่งกันเพราะอยากได้ชุดบุหงาหมื่นภมรใช่ไหมคะ
อืม
ก็ตัวละครไมเรก็เป็นตัวละครที่มีความต้องการชุดนี้มากๆ ยอมทำทุกอย่างเพื่อสิ่งที่ตัวเองอยากได้ เป็นคนฉลาดพูด ฉลาดคิดแล้วก็ฉลาดทำค่ะ ก็เรามาดูกันว่าไมเรจะใช้มารยาอะไรแข่งขันกับพี่ๆ
เราสู้ด้วยอะไรเมื่อกี้พี่พี่ได้บอกพี่เต้ยด้วยความสามารถเราสู้ด้วยอะไร
ใช่ใช่
บอกไปเลย
ความน่ารัก
อ่าฝั่งนู้นละฝั่งนู้นละฝั่ง
รอดูเลย
เป็นตัว
นู้นละอ่า
ตัวละครตัวละคร
ตัวละคร
ตลกมากไลฟ์อยู่จริงๆถามว่า
เอามาน้ำตาลมาลูกน้ำตาล
คำถามว่าอะไรนะพี่
ไม่ character เราเออ
character ของเราอะไร
อ๋อใน
character
อย่างเงี้ย
เรื่องใช่ไหมคะ
ครับ
จริงๆนะคะก็รับบทเป็นจิวค่ะจิวก็จะเป็นผู้หญิงที่ฉลาดมีความทะเยอทะยานแล้วเป็นผู้หญิงที่ทำตามความฝันของตัวเองค่ะแล้วก็ฉลาดแกมโกงด้วยค่ะใช
อืม
เออ
อื่ม
แปลว่าเราต้องสู้ด้วยนี่ความฉลาดของเรา
หนูเป็น main dance ค่ะ
โอ้ย
เราเราก็เป็นหนึ่งที่อยากได้ชุดหมื่นภมรเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ใช่
อ่ะคุณน้ำตาลค่ะ
น้ำตาล
ค่ะน้ำตาลนะคะซีซั่นสองก็เป็นอัญญาเหมือนเดิมค่ะก็
อืม
มาในนามอ่ะแฟนเก่าของเขา
เออ
เป็นแฟนเก่าของเขานะคะซึ่งก็จะมีเอ่อเขาเรียกอะไรบทบาทที่ ได้เข้ามาแบบว่าประชันกันเอ่อในการแข่งชุดบุหงาหมื่นภมรกับพี่เต้ยด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมครับ
ใช่ใช่
ก็ สนุกดีค่ะตอนแรกคิดว่าจะมาแบบว่า กุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำเบาๆนะคะแต่ไม่ค่ะมีการเวิร์กช็อปยิ่งใหญ่
มามาไม่ ไม่เลย
โอ้โหยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
รำแบบ ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่ครับ
ว่ายิ่งใหญ่
ใช่
ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่
นะนี่การรำคือหนักสุดของน้ำตาลเลยรู้ป่ะ
อะไรนะคะ
ในเรื่องนี้ต้องรำแบบรำ
ใช่หนูไม่เคยรำแบบนี้มาก่อนเลยค่ะแล้วก็โหตอนถ่ายทำเนาะไม่ว่าจะเป็นท่ารำที่ยากมากๆแล้วก็ location ที่โอ้โห <laughs> บอกเลยว่าอ๋อ
ในบทเขียนว่าอะไรคะ
โหดมาก คฤหาสน์
ค่ะ
เออพฤหัส
คฤหาสน์
วงเล็บร้าง
ใช่คือยิ่งใหญ่มากแต่ว่า location สวยมากๆค่ะแต่ว่าความยากก็คือมีซีนหนึ่งที่ยากมากก็คือที่คุณยาย
ครับ
ที่เป็นหม่อมเรที่พูดก็คือสิ่งที่พี่เต้ยบอกไปค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
เราพวกหนูต้องแบบว่าทุกคนอยากได้ชุดบุหงาหมื่นภมรมากๆและยายก็พูดว่าชุด
บุหมามือขโมย
ไอ้ที่เราตามไว้
โดยที่ไม่
โดยที่ไม่ไม่
เราตามไว้
รู้ตัวใช่ค่ะก็พูด repeat ไปเรื่อยๆ
รู้ตัวด้วย
ไม่รู้ตัวแล้วคือพวกหนูต้องแบบกลั้นให้ได้เพราะว่าภูมิเก่า
แล้วเราก็นั่งอย่างนี้
<laughs> ผมไม่เขาไม่เล่นต่อ
เขาไม่คัด
ผมก็บอก
อ่ะ
เขาไม่คัด
อย่าเล่นอย่าเล่น
แต่ว่าทุกคนจะต้องทำการบ้านเยอะเหมือนกันเนาะเพราะว่าแบบ
ค่ะ
เนื้อเรื่องมันค่อนข้างที่จะแบบไกลตัวแบบไม่น่าจะเป็นใครที่จะมาเจอแบบนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เริ่มจากมินทำการบ้านอะไรบ้าง
ก็อย่างหนูนะคะ หนูรู้สึกว่าการได้เล่นเรื่องนี้มันสอนให้หนูรู้จักตัวเองมากขึ้นด้วย การที่เราจะเข้าใจตัวละครนี้เราต้องยอมรับบางอย่างในตัวเราให้ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งมันก็คือการแข่งขัน เพราะฉะนั้น My Day หรือเพื่อนๆทุกคนในเรื่องนี้ก็จะมีความรู้สึกอิจฉาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องรับมือกับความรู้สึกนี้ให้ได้ แล้วก็ไปสร้าง background ว่าเขาทำอย่างนี้เพื่ออะไรหรือเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มินว่าโหดสำหรับมินมากๆ มันค่อนข้าง dark นิดนึงแล้วมันก็น่าติดตามมากๆค่ะ
ก็คือเรื่องแรกก็
เรื่องแรกก็เอาเลย
รับน้องเลยเออพี่เต้ย
แต่ทำได้ดีค่ะทำได้ดีมากๆ
เออ พี่
ทำได้
ใช
เต้ยล่ะคะพี่
ดี
่
เต้ยยากตรงไหนโอ้ยพี่เต้ยไม่ยากแล้ว
เออ
รับมาหมดแล้ว
ก็ อย่าคิดอย่างนั้นค่ะยากค่ะยากก็คือเอ่อไม่ได้เป็นสาย dance ซะด้วย แต่ว่าต้อง dance ค่ะก็ก็มีการรำด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันเป็นรำแบบ contemp ค่ะก็อยากให้ไปติดตามดูค่ะแต่ว่าก็นั่นแหละก็มีเวิร์กช็อปอะไรเราก็พยายามทำให้เต็มที่ให้มากที่สุดค่ะ
ใช่
เดี๋ยวนะในเรื่องอืม
สิ่งสิ่งที่กังวลที่สุดกับพีเตอร์ในเรื่องนี้
ก็น่าจะรำเนี่ยแหละค่ะ
ได้รับนี้ใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
ซ้อมเยอะไหม
ก็ซ้อมซ้อมกันเยอะนะ
ก่อนที่จะได้
เยอะมากเลยเนาะ
คะแล้วก็พอตอนไปถ่ายอ่ะก็ถ่ายกันแบบโหจริงจังมากเพราะว่ารับหลายมุมมากๆด้วยค่ะแล้วก็เหมือนจำได้วันนั้นเราเข่าแบบม่วงกันทุกคนเลยค่ะ
ใช่
อืม
อืมใช่ใช่ก็ทำเต็มที่ค่ะ
อืม
พี่วินนะคะ
ครับของผมผมว่ารอบนี้ผมรู้สึกง่ายขึ้นเพราะว่าเพราะเหมือนเราแบบได้สร้าง
อ้าว
character ของตัวเองเนี่ยตั้งแต่ภาคหนึ่งไว้อยู่แล้วแต่อันนี้มันคือแบบทำให้มันแน่นขึ้นทำให้มันชัดขึ้นแล้วก็ให้มันเข้ากับความเข้มข้นของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นผมว่าก็ค่อนข้างโอเคครับกับภาคนี้
ไว้แล้ว คือ
อย่างภาคที่แล้วสิ่งที่คนจะพูดถึงอาจินมากที่สุดก็คือ รูปร่าง
ครับ ครับ
ภาคภาคนี้มันยังไงคะ
<laughs> ภาคนี้ก็กินไข่ต้มมื้อละสิบฟอง ได้
มือละสิบฟองเนาะ
พูดจริงค่ะ
จริง
ไม่ไม่ใช่วันละสิบหรืออะไรนะคะมือละสิบ
มือละสิบ
พยายามครับพยายามให้ได้บางวันก็ไม่ไม่ถึงบ้างอะไรเงี้ย
งั้นแสดงว่ามีซีนที่ต้องถอดเสื้อเยอะสิวิ
แต่ มีบ้าง
แค่บ้าง
คาดหวังนะ
<laughs> มีแหละ <laughs> กินขนาดนั้นให้มีหน่อย
อุตส่าห์อุตส่าห์เออ
มีเหอะ
อุตส่าห์กินขนาดนั้นแล้วมีหน่อย
เรื่องนี้มันอิงคือเรื่องเกี่ยวกับไสยศาสตร์ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ก็ผมว่าความพิเศษของเรื่องนี้มันเป็นไสยศาสตร์ที่ไม่ใช่ไสยศาสตร์แบบเก่า แต่ว่าเป็นไสยศาสตร์แบบใหม่ที่ interpret ออกมาเป็นรูปแบบ modern มากขึ้น contemp มากขึ้น ทั้งอย่างการรำหรือว่าการเต้นเนี่ยครับ ก็จะไม่ใช่รำแบบสมัยแบบ tradition แต่ว่ามีความ modern ขึ้นมา
อืมน้ำตาลอ่ะ เมื่อกี้จำคำถามได้ปะอ่ะโอเคคำถามค่ะว่า
จำได้จำได้ ความยากสำหรับหนูนะคือ บทสวดต่างๆที่อยู่ในการทำพิธีต่างๆอะไรเงี้ยค่ะเป็นเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากมากๆ แล้วก็แต่ว่าน้ำตาลนะรู้สึกว่าโชคดีที่เออทุกๆคนอาจจะอยู่กับเรื่องเนี้ยเยอะกว่าน้ำตาลน้ำตาลอาจจะมาแบบว่าไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ยค่ะก็ได้เจอทีมนักแสดงที่คุณภาพและที่สำคัญเป็นครั้งแรกที่หนูได้ร่วมงานกับพี่เต้ยจริงๆเขาเป็นรุ่นพี่มสวหนูด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่า เออได้มาเจอรุ่นพี่ด้านการแสดงแล้วแล้วเราก็เป็นแฟนคลับเขามาตั้งแต่ ตั้งแต่เด็กๆถึงแม้ว่าตอนนี้พี่ก็ยังหน้าเด็กเหมือนเดิม
โอเค
เนื้ออกไหมแล้วแบบได้มาประชันฝีมือด้วยกันรู้สึกว่าตอนเล่นเรารู้สึกฟินมากๆเลย
มันมันมากค่ะเล่นกับน้ำตาล
มันมัน
มีซีนที่ต้องปะทะกันเยอะไหมฮะระหว่างน้ำตาลกับเต้ย
ดูจาก trailer ได้เลยค่ะ
เออ
อ่า
เขาบอกแล้วไงว่ามาฐานะอะไรแฟนเก่าเอออ่ะจริงๆเหรอคะ
เอา
main dance เราสบายเลย
ไม่ค่ะ <laughs> ค่ะก็อันนี้ จริง ๆ กับน้องมิ้นก็คือโรงเรียนการแสดงเพิ่มเติมเลยค่ะเพราะว่าในเรื่องจริงกับมิ้นเนี่ยจะต้องฉะกันเยอะที่สุดแล้วคืออ่านบทแล้วรู้สึกว่ามันยากท้าทายมากก็เลยตั้งใจกันมาก
อืม
ๆค่ะ แล้วก็ไลน์หาพี่โอเกือบทุกวันที่จะแสดงว่าพี่โอ อันนี้เพิ่มไหมปรับอย่างนี้ได้ไหมอะไรอย่างนี้ได้ไหมคือพิมพ์ไปหาพี่โอเยอะมากก็ขอบคุณที่พี่โอไม่รำคาญนะคะ
อืม ไม่แต่
พี่ขอยศพี่ยศ
แต่เขาเป็นน้องใหม่ที่แบบว่าชื่นชมจริงๆว่าเขาตั้งใจ
อ่า
ตั้งใจ
กัน
ตั้งใจ
มากๆ
มากๆแล้ว
มาก
เขาตั้งใจมาก
ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เขาได้เล่นเปิดเรื่องมาที่เป็นแบบเรื่องยากยังคุยกับเขาสองคนอยู่เลยว่าแบบดีแล้วที่ได้เรื่องที่ยากเพราะหลังจากนี้มันจะ
ง่ายแหละ
ง่ายละ
ย้อนมาที่น้ำตาลนิดนึงบทสวดเป็นยังไงเหรอที่เราบอกว่ายากภาษาเป็นยังไงเหรอน้ำตาล
ลอง
อ้าว
คือบทเขาเขียนมามันยากมากพี่แต่ว่าหนูอ่ะก็พยายามตะกี้จะเล่นมุกเป็นเหมือนแบบว่าเป็นบทสวดของไทยที่เวลาเล่นมุกกันแต่ไม่เป็นไรเรื่องเราซีเรียส คือหนูเนี่ยเป็นเห็นเห็นตลกนี้นะคะหนูเป็นแบบธรรมะธรรมโมหนูสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน
อ่า
หนูก็เลยใช้บทแบบ
อ๋อ
โอเค
ว่าเอ่อบทมหาจักรพรรดิของหนูนะคะในการสวดเพราะว่าด้วยสถานที่หนูกลัวผีด้วยหนูก็เลยสวดไปเลยทีเดียวเพราะว่าบางทีเขาไม่ได้เก็บเสียงอยู่เลยค่ะเขาเก็บรูปปากซึ่ง
อ่า อ๋อ
มันก็ต้องมีการที่แบบว่าไม่ใช่แค่แบบถั่วงาถั่วงาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เดี๋ยวนะแปลว่าสถานที่
แต่ก็
location คือ
โอ้โห
โอเคไม่ถาม โอ้โหมาขนาดนี้
ทุกที่
ๆเอาเป็นว่าสั่งอาหารแล้วพี่ไรเดอร์กลัวค่ะเอางี้ดีกว่า
จริงเหรอ
ทุกที่
ใช่ค่ะ
มีสถานที่ปกติไหมพี่โอเลือกสถานที่ปกติไหมคฤหาสน์ปกติอย่างเงี้ยมีไหม
ใช่
ตอนแรกหนูแบบ อุ๊ยคฤหาสน์สบายแล้วพวกเราอยู่ในแอร์แน่นอนไปถึง
อ่า
ฟ้าก็ไม่มี ฝนก็ตกน้ำท่วม
จริง
ไฟไม่มี
แอร์ไม่มีไฟไม่มี
ไฟไม่มี ร้างคือร้างจริงๆอะค่ะร้างมาก
เออ การแสดงว่าทรหดแล้ว
ก็กลัวผีไปด้วยเล่นไปด้วยแบบ มันจะมีจิตแบบ
สมจริง
มีใครอยู่กับเราหรือ
มัน
ไม่เดินเดินอยู่อย่างเงี้ยทีมงานผมอะก็ตกใจก็มีบ้าง
มันมี night scene เยอะไหมฮะ
ซีนนั้นอะ
โอ้ ในซีนเยอะมาก
ตกใจอะ
ในซีนเยอะมาก
ในซีนเยอะในซีนเยอะครับ
อืม
แต่ว่ามีกี่ตอน
ห้าตอนครับทั้งหมดใช่
อืม
ก็เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้เลย เพราะว่าทุกอย่างคือทุกซีนผมว่าพลาดไม่ได้เลยจริงๆอะครับเพราะว่ามันเข้มข้นมากแล้วก็ดำเนินเรื่องแบบว่ากระชับมากๆครับ
อืม
อ่ะให้ฝากนิดนึงค่ะ ฝากฉุบเลย
โอ้นี่ออก
อ่ะ
พระนางเลยค่ะ พระนาง
โอเค
ฉันชอบ
ก็ฝากด้วยนะครับกับ Enigma บุหงาหมื่นภมรนะครับ ถูกปะ
ถูกค่ะ
บุหงา บุ
บุหงาเมื่อบุหงา
คือต้อง recheck ตัวเองตลอดว่าแบบพูดถูก
เราลองเราเราเราลองสอนแฟนๆ
บุหงาหมื่น
บุหงาหมื่น
ไหม
ภมร
ภมรโอเคนะครับผม
ถูกแล้วค่ะ
ทุกวันเสาร์นะครับผมทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ
Enigma Black
เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่
Netflix ค่ะ ตอนสามทุ่มครึ่งค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะเพราะว่าจริงๆ
อืม
พวกเราได้ดู trailer แล้ว แล้วก็วันนี้จะได้ดูตอนแรกด้วย แล้วก็
ค่ะ
มีแอบดูกันไปนิดๆ หน่อยๆแล้วค่ะ สนุกมากๆมันมากๆ
มันมาก
จริงๆ ค่ะ แบบอยากดูต่ออยากดูต่อ ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ
อ่ะ อืมอ่ะ รอบนี้ก็คือเปิดปุ๊บโซเอาปั๊บเลย
โอ้ใช่แล้ว
โอ้ อ่ะ อยากบอกอะไรแฟนๆบ้างคะ การตอบรับดีขนาดนี้ตั้งแต่เริ่ม
ครับก็อยากขอบคุณอยากขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะครับผมที่ support กันก็พวกเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ พร้อมที่จะดูแล้วครับ อยากดูไปพร้อมๆกับแฟนๆด้วยอยากรู้ reaction ของแฟนๆแต่ละซีนว่าจะออกมาเป็นยังไง
วันนี้มีแฟนต่างประเทศเยอะเหมือนกันนะเมื่อกี้
อื
อ๋อเหรอคะ
โอ้มีแฟนต่างประเทศเยอะ
ม
อ๋อ
ก็สำหรับเต้ยเต้ยเพิ่งเคยมาได้ไม่ใช่เคยเนาะ <laughs> ได้กลับมาร่วมงาน
เพิ่งเพิ่ง
อ่า
กับ จี เอ็ม เอ็ม ที วีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืม
ก็รู้สึกแบบอุ๊ยดีใจแล้วก็รู้สึกอู้แบบเปิดขายไปอ่ะบัตรก็คือแบบเปิดปุ๊บโซเอาเลยค่ะ ก็คือแบบ
ครับ
สุดยอดมากๆค่ะ ขอบคุณแฟนๆ
ขอบคุณมากครับ
อยากให้พี่วินฝากแฟนๆอินเตอร์นิดนึงค่ะระบุ
ครับผมก็ um, for international fans, so please support our movie, our series, Enigma Black Stage. So it will be air on one thirty-one on Saturday. Um, what time? eight thirty p m
Um, <laughs> and then
<laughs> Every Saturday
rerun um
and rerun on Netflix nine thirty p m.
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ค่ะ
ะ
นะ
อ่ะเดี๋ยวขอ insert ของช่องวันก่อน